ยซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่นะคะ ล่าสุดการเคหะแห่งชาติ มีการออกมาตรการปรับโครงสร้างหนี้หวังสร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัย ลดความเหลื่อมล้ำสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ภายหลังจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของระดับโลกและระดับประเทศ และเป็นยุคที่คนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังประสบปัญหาการขาดสภาพคล่องทางการเงิน มีรายรับไม่เพียงพอที่จะดำรงชีพและชำระหนี้ โดยเฉพาะหนี้จากการผ่อนบ้าน ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบ ทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบ การปรับโครงสร้างระบบการให้สินเชื่อและการค้ำประกันสินเชื่อ มาตรการช่วยเหลือลูกบ้านของการเคหะแห่งชาติ โดยการปรับโครงสร้างหนี้ให้สามารถผ่อนชำระได้ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงที่อยู่อาศัย และช่วยส่งเสริมการยกระดับด้านที่อยู่อาศัย ให้เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนเข้าถึงได้ ซึ่งการปรับโครงสร้างหนี้ในครั้งนี้ ให้เฉพาะผู้ที่เช่าซื้อโดยตรงกับการเคหะแห่งชาติ และผู้ที่เช่าซื้อผ่านโครงการสินเชื่อ เพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย ทั้งกรณีที่มีหนี้ค้างชำระอยู่แล้ว และไม่มีหนี้ค้างชำระก็ตาม โดยมีทั้งมาตรการปรับลดอัตราดอกเบี้ย และการขยายอายุการทำสัญญาให้กับผู้เช่าซื้อไม่เกิน สี่สิบ ปี แต่เมื่อรวมกับอายุผู้เช่าซื้อจะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปี นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติเชื่อมั่นว่ามาตรการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งนี้จะเป็นหนึ่งในทางออกที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถรับภาระหนี้ด้านที่อยู่อาศัยได้ ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้เช่นเดิม เพราะการมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง เป็นความมั่นคงในชีวิตอย่างหนึ่ง และยังมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวในบ้านหลังเดียวกัน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ สำนักงานการเคหะจังหวัด และสำนักงานเคหะนครหลวงในพื้นที่โครงการ หรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมที่ call center หนึ่งหกหนึ่งห้า ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมเป็นเวลา สาม เดือน โดยเงื่อนไขจะเป็นไปตามที่การเคหะแห่งชาติกำหนด โดยมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ดังกล่าว เป็นหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือลูกบ้านของการเคหะแห่งชาติ เพื่อสร้างความมั่นคงในการอยู่อาศัยตามวิสัยทัศน์ สร้างบ้านสร้างสุขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี